สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามเพจ BELLA world สาวบ้านแต้ในต่างแดนอยู่ เนื่องจากมื้อนี้ อ่า คุณสามีเนี่ยก็อยากกินผัดกะเพราแบบเผ็ดๆเลิศๆแต่ปัญหาของเราคือหมูอยู่ในตู้เย็นมันแข็งมาก เอาออกมาจากตู้เย็นแกะพลาสติกออก แล้วก็ยัดเข้าไปในเตาโอเว่น ปิดฝาจ้ะ อย่าลืมว่าปิดฝาแล้วต้องสตาร์ทเตาโอเว่นนำเด้อ ต่อไปเราก็มาเตรียมก่อนไข่ดาว ถ้าเฮ็ดผัดกะเพรานี่ก็ขาดบ่ได้เลย ต้องมีไข่ดาวเนาะ ตอกไข่ใส่ถ้วย หลังจากนั้นเราก็มาตีไข่เลย ตีตั้งแต่ไข่ขาวเด้ ตีรอบๆ บ่ต้องให้ไข่แดงมันแตก ถ้าไข่แดงมันแตกมันสิบ่แม่นไข่ดาว มันสิกลายเป็นไข่เจียว โอเค ตีไปจนกระทั่งให้มันทั่ว หลังจากนั้นเราก็สินำมาทอดในน้ำมันที่มันร้อนๆ น้ำมันต้องร้อนได้ให้มันอายควันขึ้นไฮๆเสียเห็นบ่ แล้วก็เทไข่ลงไป ตอนที่เทไข่ลงไปนี่ก็ระวังเด้อ อย่าให้น้ำมันฟงเข้าตา กลายสิเป็นแบบว่าตาบอดอีกยากอีก โอเค ทอดไป ทอดไปให้มันกรอบๆ หลังจากที่มันกรอบๆได้แล้วบัดนี้ เราก็ตักขึ้นใส่จาน ตักขึ้นมาใส่จาน โอเค ได้ละ ซิดน้ำมันออกจากตะหลิวก่อน หลังจากนั้นเราก็สิมาทอดฟองที่สอง เพราะว่ากินสองคน ฟองที่สองก็อย่าลืมได้ตีไข่ขาวพร้อม บ่ซั้นเดี๋ยวมันสิบ่ฟู นี่เห็นบ่ ให้มันฟูขึ้นเฮ็ดอ่างย่างจั่งซี้แหละ ต้องฟูฟูมันถึงสิเลิศ ให้มันปังปุริเยที่สุดของความเป็นไข่ดาว บัดนี้เราก็ท่า ท่าจนกระทั่งมันกรอบ อ่ะ ตะแคงกระทะนิดนึง ให้น้ำมันมันทั่วๆ สังเกตเบิ่งขอบๆเด้อ ถ้าขอบๆมันเริ่มเหลืองๆแล้วก็แสดงว่าได้ ถ้ายังบ่ทันได้เหลืองบ่ทันได้กรอบก็แสดงว่าบ่ได้ โอเค ได้แล้วเราก็ตักออก ซิดน้ำมันออกจักหน่อยนึงเด้อ ถ้าผู้ใดย้านอ้วน ถ้าบ่ย้านอ้วนก็บ่เป็นหยัง กินทั้งน้ำมันนั่นล่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า ไข่ดาวของเราที่ทอดไว้แล้ว หลังจากนั้นนะบัดนี้เราก็สิมาหั่นพริกน้ำปลา ซึ่งพริกนี่ก็เป็นพริกแช่แข็ง ถ้าผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็อย่าคาดหวังว่าสิได้ไปหากินของสดๆ หยิบจากต้นบ่มีดอกพี่น้อง มีแต่แนวแช่แข็งเบิด บัดนี้เราก็สิมาหั่นบักพริก หั่นไปเป็นชิ้นน้อยๆ หั่นไปก็ระวังเล็บนิดนึงเด้อบัดนี้ เกือบจกเข้าเล็บแหละ ความสวยและการทำอาหารมันก็ต้องมาคู่กันเนาะ เพราะว่าเราสิเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เราก็ต้องสวยไปนำเฮ็ดอาหารเป็นไปนำเนาะ เราสิได้แบบว่าปังปุริเยคูณสอง ซอยซอย ซอยไป บัดนี้ก็สิซอยกระเทียมใส่นำจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มความหอม หย่ำไปแล้วเวลาไปจุ๊บปากกับคุณสามีก็สิได้มีกลิ่นกระเทียมนิดหนึ่ง <laughs> โอเค แล้วก็หั่นหั่นหั่น สับ เอานิ้วเขี่ยออกบัดนี้ หลังจากนั้น อ่ะ อันนี้มันขาดบ่ซันได้ดี ตัดให้มันดีๆก่อน โอเค ตักใส่ถ้วยบัดนี้ ตักใส่ถ้วยให้มันเบิดเด้ บักพริกมันแพง เหลือไว้ติดเขียงบ่ได้ อันนี้ก็บักนาวเด้อจ้ะ บักนาวนี่เอาใส่ตู้เย็นไว้โดนแล้ว เหี่ยวว่าแม่นหำหลวงพ่อ เนียงเนี่ยจักหน่อยนึง หลังจากนั้นเราก็ปาดออกมานี่ ปาดแล้วนี่ก็บีบบักนาวใส่ จวดลงไป อืม ฟง ฟงนิดเดียวบ่เป็นหยัง โอเค สิดเอาน้ำบักนาวออก ต่อไปนะคะ แล้วก็บ่ลืมพริกน้ำปลาก็ต้องใส่น้ำปลาเนาะ เดียกน้ำปลาลงไปจ้ะ นี่ เดียกลงไป มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย โอเค ซ้อนน้อยนี้ก็คน คน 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 คนให้มันเข้ากันดีๆ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับพริกน้ำปลาของเราต่อไป ก็สิมาทำขั้นตอนการตำพริกกระเทียมสำหรับที่จะเอาไปผัดกะเพราเด้อ ใส่กระเทียมลงไป บัดนี้ก็ใส่บักพริก บักพริกแดงก็บ่มีเด้อ ไปหาซื้อร้านเอเชียแล้วมันบ่มีขาย ก็เลยใส่บักพริกเขียวนี่แหละ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็สาดให้ไก่ แต่ปัญหาอยู่นี่บ่มีไก่ก็น่าสิสาดให้นกกิน อืม โอเค ตำไปยั่วๆ แต่ว่าต้องขออภัยลืมขั้นตอนในการ อ่า ผัดพริกลงไปให้เบิ่งก็ข้ามมาตอนที่ผัดหมูเลยเด้อจ้า อันนี้ก็ใส่หมูแล้วก็ใส่บักพริกลงไปพร้อมกันแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาผัดเพิ่มความนัวลงไปเนาะ อันนี้เป็นซอสสำหรับผัดกะเพรา ผู้ใดอยู่เมืองนอกนี่ก็สิเข้าใจกันดีเด้ ว่ามันหาใบกะเพราบ่ได้ดอกยามหนาว ปลูกแล้วมันก็ตายเบิดเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ซอสผัดกะเพรานี่แหละ อันนี้เป็นพริกเผาเด้อจ้า แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน เดี๋ยวเขาสิว่า เอ้า ผัดกะเพราจั่งใดคือใส่พริกเผา มันก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคล อยากใส่อิหยังก็ใส่ลงไปโลดว่าแต่มันแซ่บ แต่ในส่วนของผัวของผู้ข้านี่ เลาก็มักกินเผ็ดเด้ เลามักกินเผ็ด เผ็ดแบบเลิศๆ เผ็ดแบบแสบดากเนาะ ก็ใส่พริกผักไอ้ ไอ้พริกเผาลงไป เว้าแล้วก็ลิ้นรัว เดียกซอสหอยลงไปจ้า เดียกลงไป อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม นี่ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็เดียกลงไปจ้า เดียกลงไป โอเคบัดนี้ น้ำตาล มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยเด้อ ถ้าใส่หลายมันก็สิกลายเป็นเชื่อม ผัดผัด ผัดแบบยั่วๆจ้า โอเคผัดแล้วก็ซิมเบิ่ง อืม บ่ต้องปรุงโลด ตักใส่ถ้วยบัดนี้ หลังจากตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณ เห็นบ่เคลียร์ลงไปให้เบิด วัตถุดิบอยู่นี่มันแพง โอเค บัดนี้เราก็สิมาเสิร์ฟ การที่จะกินผัดกะเพรานี่เราขาดบ่ได้เลยเด้ ต้องมีข้าวสวยร้อนๆ ตักข้าวใส่จาน โอ้ยเว้าไปก็น้ำลายไหลไปนำบัดนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาผัดกะเพราบัดนี้เทหาดลงไปเลยค่ะ หาดลงไปบนจานข้าว ไข่ดาวบัดนี้ วางไว้ข้างๆ วางข้างๆ แล้วก็จัดระเบียบมันนิดนึง พริกน้ำปลาจ้ะ พริกน้ำปลา หาดไปเลยจ้ะบนไข่ดาว เห็นบ่ เสิร์ฟให้เจ้าของแล้วนี่ก็เสิร์ฟให้คุณสามีนำ ผัวจะได้รัก ผัวจะได้หลง สวยซื่อๆบ่ได้ต้องทอดไข่เป็นพร้อม นี่เห็นบ่ เรามักกินบักพริกแท้ๆเด้ กินเผ็ดกว่าคนไทยก็แม่น
It's good.
เอ่อ พ่อใหญ่ใหม่นี่ล่ะ <laughs> อืม
Smell the pepper when
แซ่บๆว่าซั่นละว่า ซิมเบิ่งก่อน เลิศเลิศปังปังพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ